ค่ะพี่น้อง คุณแม่เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า มากับน้องดาค่ะ มาเบิ่งเห็ดกันเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนสิ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องดากับสีพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดนะคะ
มาเบิ่งเห็ดน้ำน้องดาเลยพี่น้อง
นี่นะคะ น้องดาเห็นเห็ดเนาะจ้ะ
นี่ค่ะเห็ด เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลามไปพุ่นเด้อค่ะพี่น้องพุ่น นี่เห็ดถ่านมันจะมองบ่ใครเห็นเลยพี่น้องนี่ มันจะเป็นดอกดำๆ นี่ค่ะ ตัดขามันออกเลย นี่ค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะในกระตาเขาก็ได้ได้แล้ว อันนี้ก็ได้เห็ดปวกมาได้แล้วค่ะพี่น้อง มาจิ้ม เอาเอาหนูจับอันนี้แม่เจียน
พี่น้อง
โอ้ยตาย
ขาหักแล้วจ้ะ นี่นะจ้ะ
ดอก ลุกขึ้นท้ายไกลๆได้แม่ ละเห็นทางนี้ทางนี้
นี่ดีคุณแม่คุณแม่บ่เห็น <laughs> คุณแม่บ่เห็นแล้วจ้ะนี่
หมดเด้อลูกหมด หมดอยู่หัวเขาลูก
เฮ้ยหมด หมดสลอยนะจ๊ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นว่ามดตะน้อย
หาอีกหาอีก
พ้อ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อั่น เห็ดปวกตาบจ้ะพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียวจ้ะ นี่ค่ะ เราไปซอกกันต่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วเห็ดผึ้งจ้ะ ดอกเดียว อีกแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อเทื่อละดอกค่ะ นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ
พี่น้องเห็ดปอบ กำลังงามๆเลยพี่น้อง นิดนึง พี่น้องคะมาพ้อเห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวก เห็ดปวกน้อยๆ เห็ดปวกขาว
นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดปวกขาวจ้ะ กำลังสิซอดพี่น้อง ดอกตุ่มๆจ้ะ
แต่ว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะพี่น้อง มันเนียนนะคะ
นี่ค่ะพี่น้อง ลามมาทางพี่ค่ะ อื้อ หลายอยู่จ้ะ กำลังซอดจ้ะ นี่ค่ะ กำลังเป็นจีนะพี่น้อง แต่ว่าขาเพิ่นก็ยาวอยู่ค่ะ พู้นค่ะ เขี่ยใบไม้ออกค่อยจะเห็น นี่ค่ะพี่น้อง กำลังจีจีเลยจ้ะ นี่ค่ะ แต่ว่าขาเพิ่นก็ยาวดีเด้อค่ะพี่น้อง กล้องสั่นแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าน้องดาเพิ่นถ่ายจ้ะ เพิ่นจักของป่าของหยังล่ะค่ะพี่น้อง น้องดาเพิ่นก็สะออน สะออนเห็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เพิ่นบ่เคยพ้อหลายจั่งซี้จักเทื่อค่ะน้องดา เพิ่นมาพ้อเพิ่นดีใจหลายค่ะพี่น้อง เป็นจั่งบุญอยู่ค่ะพี่น้อง โอ๊ย ว่ามันสิบ่พ้อนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นมานำกันเพิ่นก็พ้อหมู่สองหมู่แล้วค่ะ เพิ่นก็ได้ผู้ละก็ครึ่งกะตากะตาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะเห็ดปวกกำลังออกค่ะ ค่ะ แต่อั่นเขาเจ้าพ้ออั่นมันเป็นเห็ดปวกอั่น คล้ายคล้ายเห็ดปวกใหญ่นะคะพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกขาวจ้ะ อันนี้นะ นี่ค่ะ ขาก็สิซอดดินค่ะ ใบไม้ปกอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ อย่ากิ้มยากเด้ เพราะว่า นั่น กิ้มบ่ได้ขาสุดดอกค่ะพี่น้อง ขาเพิ่นอยู่เลิก นี่ค่ะ ค่ะ เอาไปกันต่อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ขาวตะเปาะตะแปะอยู่นี่นะคะพี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ จุ่ม เป็นตาหวานดีพี่น้อง ยังแข็งแข็ง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดปวก มาแต่ละเทื่อพ้อเทื่อละดอกสองดอกสามดอก อันนี้มาพ้อเป็นหมู่จ้ะ นี่ค่ะดอก ดอกน้อยน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่ากิ้มออกมาขาเพิ่น ขาเพิ่นก็ใหญ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ จำพำอยู่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง จะแม่นมัน <laughs> น้อยน้อยก็กิ้มเด้อพี่น้อง ขามันใหญ่อยู่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า เห็ดปวกออกจักรอบเท่าใดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ออกอยู่ตลอดนะคะ บามื้อสองมื้อฝนตกมาร้อนก็ออกอีกจ้ะพู้นน่ะ งามอยู่ค่ะ ออกดีคักค่ะพี่น้องเห็ดปวก นี่ค่ะ โค้งมาเบิ่งนี่ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง นี่ค่ะมาทาง สะออนคักพี่น้อง มาเก็บเห็ดนี่บ่คร้านจักเทื่อเด้อพี่น้อง แต่ว่ามีผู้ชวนมา <laughs> เพิ่นเอิ้นปั๊บก็มาปั๊บโลดพี่น้อง เมื่อยอยู่ก็มา นะคะ แนวคนมักไปเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ข่าวว่าเห็ดออกเขาเจ้ามาเอิ้นก็แม่นมาโลดล่ะ นี่ค่ะ ได้บ่ได้ก็มาพี่น้อง จ้า คันบ่ได้ก็ได้พอได้แกงอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มาแต่ละเทื่อก็ได้ พู้นน่ะ โอ้ ดอกนี้จั่งแม่นงามพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่แข็งแข็ง ได้หลายเติบแล้วจ้ะ นี่ค่ะ หาต่อ นี่ค่ะพี่น้อง คุณแม่ก็เคลียร์ดีเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ย้านมันหลงเหลือ
พี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะ สองสามดอก
อันนี้มันบานแล้ว
แต่ว่าตรงนี้มันอยากบานแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้คือกันล่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ งามอยู่จ้ะ เราไปหากันต่อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่มาพ้ออีกเห็ดดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดกอจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็ดเราก็ได้
เออ ขอเบิ่งแหน่นี่
เอาวางใส่ให้แม่ดอกใหญ่น่ะลูก
เออพี่น้องพู้นน่ะ
เออ
อุ้ย เขาเจ้าได้เด้อนี่เด้อเห็ด
อืม
นี่นะเห็นบ่มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆอันนี้ของแม่ป้า นี่ ได้ซุคนอยู่ <laughs> ไปเฮ็ดบุญค่ะบอก นี่ค่ะพี่น้อง ออกออกออกจากป่ามา ออกจากป่าเห็ดมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็รถเขาเจ้า อันมาน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มาน้ำพี่น้องแล้วค่ะ อันนี้น้องดา <laughs> น้องดาเมื่อยก็เลยชวนคุณแม่ออกมาซะว่าซั่นเมื่อยแล้วว่าซั่น
นี่จ้ะเห็ดปวกบานแล้ว
นั่งถาเขาเจ้าพี่น้อง นั่งถาเพิ่นอยู่หนทาง นี่ค่ะ เพิ่นจะพาไปต่อเรือสิพาเมือบุนี่ คุณแม่ก็ได้เห็ดซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้อง มาเที่ยวป่ามาเล่นป่าจ้ะ ว่างบ่มีเวียกก็มาหาเก็บเห็ดจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้น้องดากับน้องคุณแม่กับน้องดาก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่เด้อค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ